เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมก็คือวันนี้แจกทั้งหมดแปดโค้ด โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดฉลอง แปดแสน sub นั่นเองนะครับอันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับการแจกเนาะนะครับจะเริ่มแจกตั้งแต่ อี พี นี้แหละนะครับสำหรับฉลอง แปดแสน sub นั่นเองนะครับก็เดินทางมา แปดแสน sub แล้ววันนี้พี่ก็เลยอยากแจกโค้ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับในส่วนเว็บหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการซื้อรหัสไก่ตันที่ถูกที่สุดในไทยแล้วก็ไม่มีเกลือด้วยนะครับได้รหัสไปเลยเนาะในราคา สิบเก้า บาทนะครับแถมนะครับแถมยัง เขายังใส่รหัสดาบคู่นะครับฟังไม่ผิดนะครับดาบคู่ลงไปในส่วนรหัส สิบเก้า บาทด้วยนะครับไม่รู้ว่ากี่รหัสนะแต่แอดมินเขาบอกว่าเยอะอยู่นะครับเนี่ยตามที่พี่มารีวิวในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็รหัสที่พี่ อัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คือรหัสนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วน รหัส สิบเก้า บาทด้วยนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจัดๆเพราะว่าแอดมินเนี่ยเขาฉลองสมาชิกนะครับ เก้าหมื่น คนเยอะที่สุดในไทยแล้วนะครับบอกเลยว่าสุดจัดนะครับเขาฉลองสมาชิกในเว็บไซต์เขาเนี่ยนะครับ เก้าหมื่น คนตอนนี้ เก้าหมื่นห้าพัน แล้วจะแสนแล้วนะครับโอ้โห โคตรสุดนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่เว็บใหญ่เว็บหนึ่งเลยแหละนะครับสำหรับเว็บ Red Shop เนาะหลายคนก็รู้จักกันดีนะครับใครที่ตามมาจาก TikTok หรือว่าตามมาจากที่ไหนก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับทีนี้มา ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะครับเราต้องไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับใครที่มีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับสูตรนี้พี่ก็ได้มาจากน้องคนนึงใน YouTube เนี่ยเขาบอกว่าใช้ skill นะครับดาบคู่โอเด้งเออรหัสนี้มีพอดีเลยทั้งสอง skill เลยนะครับจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยนะครับในส่วนโลกที่สามนะครับเขาบอกว่าได้ผลเสือผลโมจินะครับมาดูซิว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับโอ้โหโคตรเกลือ ได้ผลกิโลครับผมนี่โอ้โหเรียบร้อยใครมีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับสูตรผลปีศาจเนาะทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสนี้กันก่อนเลยนะครับก่อนจะไปแจกโค้ดกันแล้วก็ ก่อนจะไปแจก ไอ ดี ไก่ตันด้วยแล้วกันนะครับเออนะครับแล้วก็มาสอนซื้อวิธีการซื้อ ในส่วน ไอ ดี สิบเก้า บาทเนี่ยซื้อยังไงนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวทีละอย่างเลยรหัสนี้เนี่ยก็จะมีหมัด God Human mastery ตันเลยนะ mastery หกร้อยโอ้โห สุดจัดนะครับใช้ได้ครบทุก skill เลยนะครับมาพร้อมกับผลประตูนะครับครบทุก skill เหมือนกันนะครับนี่ โอ้โห mastery สามร้อยตึงๆครับนี่เป็นไงครบทุก skill ครับ เอาจัดบอกเลยว่าเอาจัดครับ นี่ประมาณนี้แล้วก็ตามมาด้วย item นะครับพวกดาบคู่โอเด้ง mastery สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับมีเคียว mastery สามร้อยเก้าสิบนะครับดาบเบเซนโตดาบไซเบอร์นะครับดาบทูจิตะดาบยามะนะครับโอ้โหผ้าคลุมคาตาคุริก็มีนะครับแล้วก็จะมีผลปีทรงปีศาจมีกระจกด้วยประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเงินเบรียี่สิบสามล้านนะครับมี เงินม่วง หกหมื่นห้าพัน โอ้โหเยอะจัดบอกเลยว่าเยอะจัดๆนะครับเลเวลตันประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหรหัสนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับคุ้มจริงคุ้มจัดนะครับทีนี้เขาซื้อกันยังไงมาตามพี่มาดูเดี๋ยวพี่จะพาเข้าเว็บ Red Shop ไปดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เขามีอะไรขายบ้างกันเองนะบอกเลยว่าราคาโคตรถูกแล้วก็ปลอดภัยที่สุดในไทยแล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับกดเข้ามาสมัครสมาชิก เข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยเรามาดูรายการสินค้าบ้างนะครับก็จะมีไก่ตันสิบเก้าบาทนะครับส่วนหลายคนที่ถามมาว่า ไก่ตันเก้าบาทหายไปไหนนะครับก็คือนานๆจะมาทีนะครับสำหรับโปรโมชั่นนั้นนะครับบอกเลยว่าใครพลาดไปเสียดายมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเมื่อคืนสต็อกอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ไอ ดี แล้วนะครับย้ำว่าในเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ไอ ดี เนี่ยมีดาบคู่ด้วย ที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่ามีกี่รหัสนะแต่น่าจะมีเยอะอยู่นะครับใครสุ่มได้เนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับประมาณนี้ทีนี้ สมมุติอ่ะเดี๋ยวพี่เติมโชว์เลยแล้วกันนะครับสำหรับการแจกอ่า ไอ ดี ไก่ตันสิบเก้าบาทเนาะน้องๆจะได้รู้ว่าวิธีการซื้อซื้อยังไงด้วยนั่นเองนะครับก็คือเข้าสู่ระบบมาเรียบอะไรเรียบร้อยเนี่ย ก็กดที่เติมเงินตรงนี้นะครับจากนั้นก็กดที่อั่งเปาติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาเข้ามาจากแอป True Money Wallet นะครับอ่ะพี่แจกสองรหัสใช่ไหมพี่เติมเข้ามาปุ๊บเครดิตเข้าเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็มากดซื้อได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่แจกเป็นสองรหัสแล้วกันนะครับแจกฉลองแปดแสนซับแล้วกันเนาะก็กดสั่งซื้อไปเลยแล้วก็เลือกจำนวนสินค้าว่าเราจะซื้อกี่ ไอ ดี นะครับพี่ซื้อสอง ไอ ดี ก็กดสองไปนะครับแล้วก็คำเตือนเขาบอกว่าอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสเป็นคลิปเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับผม ถ้ารหัสนั้นเข้าไม่ได้เนี่ยเราสามารถเอาวิดีโอที่เราอัดไว้เนี่ยมาเคลมเป็นรหัสใหม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีเอ่อยังไงอะคลิปมาเคลมก็ไม่สามารถเคลมได้นั่นเองนะครับมากดสั่งซื้อไปเลยแล้วก็กดตกลงครับผมปุ๊บนะครับกดตกลงอีกรอบนึงมันก็จะเด้งมาประวัติแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นสอง ไอ ดี นี้เลยพี่แจกฟรีๆนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นรหัสที่หนึ่ง นะครับรหัสที่หนึ่งข้างบนนี้นะแล้วก็รหัสที่สองอันนี้ อ่าไปแยกบนล่างเอาเองนะครับผมและหลายคนก็รู้จักกันดีนะสำหรับวิธีการแยกบนล่างง่ายๆนะครับโอเคครับส่วนใครที่อยากซื้ออยากสุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบคู่โอเด้งเผา วี ซี โมจิตื่นผลพระผลเสือนะครับหรือว่าจะเป็นไก่ตันสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทนะครับเผ่า วี สี่ อื่นๆก็เยอะแยะมากมายในเว็บ Red Shop เลยนะครับลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับการแจกโค้ดเนาะ ก็เหมือนเดิมครับผมถ้าพี่แจกโค้ดทีไรเนี่ยพี่ก็จะชอบเข้ามาในส่วนเว็บปะปะท็อปอัพมันเองนะครับอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์พี่นะแต่ว่าพี่ค่อนข้างจะซื้อเว็บนี้บ่อยนะครับเพราะว่ามีหลากหลายโค้ดกันเลยทีเดียวนะครับนี่ดูเห็นไหมหลากหลายนะครับเต็มเลยนะครับทีนี้พี่มาบอกกติกาในส่วนดาบตรงนี้ก่อนดาบคู่นะครับโค้ดดาบคู่แล้วก็ดาบตัวนี้นะครับก็คือ สองโค้ดนี้พี่จะแจกฟรีๆเลยนะครับฉลองแปดแสน sub แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยต้องกดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์นะภายในหนึ่งวันเท่านั้นถ้าไม่ถึงพี่ก็ไม่แจกนะแต่ว่า ในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะพี่ก็เติมเครดิตมาหนึ่งร้อยห้าเครดิตนะเพื่อจะมาแจกเรียกน้ำย่อยกันก่อนแล้วกันนะครับก็จะเป็นโค้ดเอามงกุฎแล้วกันเนาะนะครับอ่ามงกุฎมันเท่าไหร่วะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะมงกุฎอยู่ตรงไหนเอ่ยแจกโค้ดมงกุฎก่อนแล้วกัน โค้ดมงกุฎเนี่ยจะอยู่น่าจะอยู่ข้างล่างนี่ไงนี่ไงอันละสิบห้าบาทนะครับใครที่ยังไม่มีเนี่ยมาเหมาโค้ดนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะตอนนี้มันเหลือสี่ชิ้นนะพี่ก็จะเหมาหมดเลยแล้วกันนะครับสี่ชิ้นเนาะ เป็นหกสิบบาทนะครับไปเหมาไปเลยครับผมปุ๊บ เรียบร้อยครับผมโค้ดมาละนี่สี่โค้ดเนี่ยล่ะสี่โค้ดจากนี้นี่นี่นี่เห็นไหมที่พี่ทำสีน้ำเงินไว้เนี่ยนี่แหละเอาไปใส่ได้เลยนะครับเอาไปใส่ตรง redeem ได้เลยนะครับเข้าไป redeem แล้วก็เอาโค้ดที่ไปใส่ได้เลยนะครับผมก็ ใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครได้ไปก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับทีนี้มาเราไปโค้ดต่อไปบ้างตอนนี้เหลืออยู่สี่สิบห้าเครดิตเดี๋ยวพี่จะแจกให้ครบเลยแล้วกันเนาะแจกให้หมดไปเลยนะครับมันมีโค้ดหมวกอยู่นะโค้ดหมวกเอ่อสิบเครดิตป่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับจะได้แจกให้ครบตามงบไปเลยนะครับผมส่วนโค้ดดาบเนี่ยก็คือต้องกดไลค์ให้ครบนะครับอ่าถ้ากดไลค์ไม่ครบพี่ก็ไม่แจกนะถ้ากดไลค์ไม่ครบพี่ไม่แจกนะครับต้องกดไลค์ให้ครบถึง ห้าพัน ไลค์นะครับผมเนาะถ้าครบพี่ก็จะแจกเลยอ่ะเป็น น้องแกะม่วงแล้วกันนะครับแจกไปอีกสี่สิบสี่ สี่โค้ดแล้วกันนะครับมาไปอีกสี่โค้ดนะครับปั๊บมา โอเค เรียบร้อยนะครับอ่ะต้องต้องทำแบบนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจอ่าเมื่อกี้อันนี้โค้ดแรกนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สองคนนี้เป็นโค้ดนี้นี่ อ่า เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมก็คือวันนี้แจกทั้งหมดแปดโค้ดกันเลยทีเดียวนะครับส่วนโค้ดดาบสองอันนี้นะครับก็คือครบ ห้าพัน ไลค์เมื่อไหร่พี่ก็จะวางโค้ดในคอมเมนต์ทันทีนั่นเองนะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมย้ำกันอีกรอบนะครับไก่ตันสิบเก้าบาทตอนนี้มีดาบคู่โอเด้งแล้วนะครับแอดมินเขาบอกลงในส่วนกล่องสิบเก้าบาทเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อปุ๊บได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับใน TikTok ก็มีนะครับตอนนี้เขามี TikTok แล้วนะครับพิมพ์เลยว่าเว็บ Red Shop นะครับหรือว่าช่อง TikTok Red Shop นั่นเองลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ